ไอ้ไลน์ที่คนตัดไปอ่ะมันเป็นเรื่องก่อน
เอาเห
ใช่ใช
ใช
รอแต่คือว่าเรายังไม่ได้พูดหรือชี้แจงที่ไหนเลยใช่ไหม
่ อัน่นั้นมันเป็นคลิป YouTube ยังไม่เคยพูด
ไม่เคยพูดเลย
อ่ะพี่ อยกับพี่บี
อันนั้นเป็นคลิป YouTube ที่แบบว่าเราทำมาก่อนที่จะมีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วเราก็
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรล่ะคือ มันก็ถือเราก็ถือว่ามันเป็น เหตุการณ์ที่ทำให้เราได้ถือมาสอนเด็กๆถือว่าเป็นโอกาสได้แบบหนูเห็นไหมมันเป็นอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เรื่องการแชร์กันเงี้ยคือเราสอนลูกอยู่แล้วตั้งแต่
อืม อืม
ไหนแต่ไรตั้งแต่เขาเป็นเด็กๆก็พูดเรื่องการแชร์กันของเล่นทุกอย่างเวลาไปถึงบ้านเนี่ยก็จะกองไว้ตรงกลางบางทีสิ่งที่เขาเล่นอยู่ที่เราเห็นว่าเขาแบบจับตอนที่เขาเพิ่งได้มา
ครับ อืม อืม
ครับ
สุดท้ายเขาก็ไม่เอาแล้วเขาก็ไปเล่นอีกอันนึงที่พี่เขาเคยได้หรือที่น้องเขาเคยได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
มันก็แบบสุดท้ายมันก็จะรวมกันอยู่ตรงนั้น
ใช่
ทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อ่า
อืม
ถือว่าโอเคเป็นโอกาสที่เราได้สอนลูก
ครับ
เป็นในแบบสถานการณ์ต่างๆ
ตัวพี่บีมเองค่อนข้างที่จะ sensitive กับเรื่องอย่างนี้อยู่แล้วกับเรื่องดราม่าอะไรเงี้ยมันเป็นยังไงบ้างครับกับเหตุการณ์นี้
ก็ เราก็มาแก้ไขด้วยวิธีการของเราเองนะครับผมก็มีการพูดคุยกันภายในแหละว่าต่อไปนี้เราจะทำยังไงบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยวิธีการรับมือของเราก็ คือถ้าเกิด เรื่องที่มีคนถกเถียงกันเราก็ต้องเอามาคิดอยู่แล้วครับว่าเราสามารถแก้ไขอะไรให้มันดีขึ้นได้บ้างหรือทำให้คนมองเข้ามาเป็นไงคือ
อืม
สำหรับผมนะผมรู้สึกว่าผมสามารถจัดการเรื่องภายในบ้านได้อย่างดีมากอยู่แล้วแต่ว่าเวลามีคนพูดเข้ามาเราก็เออหรือว่าตรงนี้เราลืมไปหรือเปล่าหรือว่าตรงนู้นเราคือเราก็ไปปรับแก้อะไรของเรานะครับผมซึ่งตรงนี้อาจจะไม่ต้องมาบอกแหละว่า
วิธีการใช่
เราทำอะไรไปบ้างวิธีการมันเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแต่ว่าเราก็มีการพูดคุยกันแหละครับผม
กับเรื่องนี้หลายคนมองว่าเราคิดไม่เท่ากันแต่จริงๆแล้วเราเวลาได้ของมาหรือเงี้ยเราเอามาแชร์รวมกันเงี้ยเราจะมีวิธีการทำความเข้าใจกับพวกเหล่าแฟนคลับยังไงบ้างครับในการให้ของน้องๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือออยก็ ไม่อยากที่จะไปบอกเขาว่า จะต้องแบบเหมือนกันเท่ากันหน้าตาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะจริงๆแล้ว มันเป็นสิทธิ์ของคนให้
อืม
อืม
แต่ว่าเราก็ใช้โอกาสนี้แหละในการสอนลูกอย่างเงี้ยคือ
อืม
จะพูดไงดีล่ะคือในบ้านเราอ่ะมันเท่าเทียมกันออยคิดว่าในบ้านอ่ะมันฟูจนล้นแล้วแหละ
อืม
เออ
อืม
ฉะนั้นอ่ะออยคิดว่าในบ้านสำคัญกว่าถ้าสมมติในบ้านเรามีให้ทุกอย่างสิทธิ์หรือว่าความยุติธรรมเท่ากันน่ะออยคิดว่าข้างมันก็จะเป็นเกราะป้องกันลูกที่เวลาไปเผชิญกับข้างนอกอยู่แล้วฉะนั้นออยคิดว่า
อืม อืม
คนข้างนอกจะไม่เท่ากันมันไม่น่าจะกระทบใจลูกมากเราก็สอนเอาเราก็ใช้โอกาสนี้ในการสอนไปแต่ว่าในบ้านเราแข็งแรงออยก็คิดว่าตรงนี้น่าจะเพียงพอ
ครับ แล้วพี่ออยได้ถามน้องไหมครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าน้องแบบมีสีหน้าเป็นอะไรอะไรอย่าง
อืม
อ่า
เงี้ยณตอน moment นั้นเนี่ยหลังที่เกิดเรื่องเนี่ยได้ถามไหมครับ
ก็ถามนะจำไม่ได้เขาจำไม่ได้แล้ว
เออเด็ก
อ่า
เขาจำไม่ได้แล้วคือเขาแบบ อะไรหมามี
มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นเห
เออ
เออฮะอะไรหมามีล่มไงลูกฮะ
รออะไรอย่างเงี้ย ผมคิดว่าจริงๆถ้าเผื่อจะไปถามเขาว่าแบบ
ครับ
เรื่องเงินมูลค่าของเงินคืออะไรผมว่าเขาก็ยังไม่รู้เรื่องหรอกครับอย่างพิธีเนี่ยสมมุติว่าถ้าให้เขาเลือกระหว่างสีแดงกับสีน้ำเงิน ที่เป็นแบงค์เขาก็คงชอบสีน้ำเงินมากกว่าอะไรเงี้ย่แต่ว่าถ้าเกิดเราเป็นผู้ใหญ่เราก็คงบอกเขาชอบสีเทาลูก
ใช
เออ
<laughs> คือ มัน subjective อะมันแบบเป็นอะไรที่แบบ
เออ
ใช่ใช่ใช่
ว่าเออเรามันคือเด็กๆมากๆใช่
มันแล้ว แต่มุมมองของแต่ละคนไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ค่ะมันจะมีความคิดเห็นที่มันแบบหลากหลายอยู่แล้วอะไรเงี้
ครับ
อืม
ยเพียงแต่ว่าถ้ามุมไหนที่เราเห็นแล้วมันเป็นประโยชน์เนี่ยเราก็เอามาดูแลเอามาปรับปรุงอะไรเงี้ย
ใช่ คืออยากบอกว่าเราไม่ได้ทำอะไรเลยเรื่อยๆติด
ใช่
ใช่
เลยเราไม่ได้แบบว่าอยู่เฉยๆเราก็มีการแบบว่าแก้ไขปัญหาที
เออ ใช่
่ ภายในบ้านเราแหละว่าเอ้ย คนมองแบบนี้มันเพราะอะไรมันเกิดจากอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็
แล้วพวกพี่ๆรับมือกันยังไงอะครับกับดราม่าที่แบบหลายๆคนช่วยสอนเลี้ยงลูกเราเยอะเกินอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมันเหมือนชินมากกว่าเพราะว่าเราเจอมาตั้งแต่แบบ4
เออ
ปีแล้วเนาะ
<laughs>
คือแรกๆอ่ะถ้าย้อนกลับไป4 ปีอ่ะเราก็เครียดเหมือนกันนะคะแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้คนที่มาแสดงออกหรือว่ามาพูดอะไรเยอะอะไรเงี้ยเราก็เก็บ
เออ
ตรงไหนที่มีประโยชน์ก็เอามาปรับปรุงเพราะว่าเราก็เป็นแม่มือใหม่
อืม ใช่
ก็หลายๆคนที่มาคอมเมนต์เขาก็ หวังดีแหละจริงๆอะไรเงี้ยเราก็เอามุมที่หวังดีเอามุมที่เป็นประโยชน์นะมาปรับให้มันเข้ากับเรามันก็เหมือนของออยอะค่ะเวลาคนเขาเห็นว่าบ้านเราอะเขาจะคอมเมนต์ว่าอยากจะได้เราเป็นตัวอย่างในการเลี้ยงลูกอะไรต่างๆเงี้ย
อืม
เขาก็จะมีมุมที่เขาชอบที่เราเลี้ยงในแบบนี้เขาก็จะไปปรับใช้ของเขาเขาคงไม่ได้ยกของเราไป
ใช่
ครับ
100%ก็คิดว่าเหมือนเป็นการแชร์กันมากกว่าอะไรเงี้ยแต่ถ้าอะไรที่มันดู
อืม ใช่
negative มากบางทีเราก็ ผ่านไป
เราก็ผ่านไปเพราะ
ใช่
แต่มันกระทบ
ว่า อะไรนะครับ
มันกระทบจิตใจพวกพี่นะเพราะอย่างพี่มัน sensitive มากเลยอะ
ถ้าแรกๆนะออยอมรับ
อ๋อแรก
เออแต่
ว่า
แรกแรกแรกเราก็
ว่า
กระทบ
กระทบอยู่แล้วแต่ว่า ก็พอผ่านไปเรื่อยๆมันก็
มันเราเข้าใจอ่ะ
ก็คือ อย่างที่บอกว่าเวลาสมมุติเขาพูดมาเราก็มาคิดคิดเสร็จแล้วเราก็สุดท้ายละเราเป็นคนที่อยู่กับลูกไงเราเป็นคนที่รู้เราเป็นคนที่แบบทัชกับเขาเรารู้ว่าแบบสิ่งที่เราทำเป็นไงแล้วเขารู้สึกยังไงอะไรเงี้ยเราพูดคุยกับเขาเรานอนกับเขาทุกวันอ่ะคุยกับเขาตื่นเช้าไปส่งเขาแต่เช้าทุกวันคุยกับเขาทุกวันว่าเรื่องเป็นยังไงตอนเขาเลิกเรียนเสร็จเรารับกลับมาอยู่กับเขาทั้งวัน
ใช่
ผมอยู่กับเขามากกว่าทุกคนที่แบบว่า <laughs> เออแต่ว่าเพราะฉะนั้นอ่ะเราก็เลยรู้สึกว่าแบบ
<laughs>
คุณก็ไม่ได้แบบ มาคนที่แบบว่าคอมเมนต์อะไรที่มัน
จริงๆก็คือแบบว่า
ไม่ดีนะ
ขอให้ไว้ใจได้เลยกับความเอาใจใส่ที่เรามีให้กับลูกๆอะไรเงี้ยคือ
อืมไว้ใจได้เลย
ออยมีลูกคือออยพูดส่วนตัวเลยนะคือออยอ่ะตั้งใจเลี้ยงลูกมาก
อืม
คือออยมีเป้าหมายในการเลี้ยงเขาแต่ไม่ใช่เป้าหมายแบบว่าฉันจะต้องให้เธอเป็นด็อกเตอร์นะเธอจะต้องจบมาทำงานแบบนั้นแบบนี้อะไรเงี้ยไม่เลยนะคะคือออยเป้าหมายของออยคือออยอยากให้เขาเป็นคนดีอยากให้เขาแบบว่า
เออเออ
ดูแลตัวเองได้อืม
ดูแลตัวเองได้อะไรเงี้ยแต่ไม่ใช่แบบว่าเอาตัวรอดอย่างเงี้ยมัน ไม่รู้จะอธิบายยังไงคืออยากให้เขาเป็นคนดีแหละ
ก็คือปรารถนาดีกับลูกทุกคนแหละ
ใช่
อย่างเงี้ยครับ
เหมือนบ้านเราก็คือตั้งรับได้
ถือว่ารับมือได้
ไม่ว่าจะกี่ดราม่า
จริงๆถ้ามาถึงตรงนี้นะ
ก็ยังรับมือได้ยังไม่คิดจะฟ้องใคร
ก็ได้ เออไม่มี
<laughs> ยังไม่คิดจะฟ้องใคร
แต่มีไหมมีเก็บไว้ไหมอะ
ไม่มี
ไม่มีเลย
ไม่มีไม่มีไม่มี
ก็คือแสดงว่าพ่อกับแม่ก็คือปล่อยผ่านแล้วเนาะ
ปล่อยผ่าน
ทุกอย่างก็แบบมัน
ก็ยังไม่รู้เราไม่อยากบอกในอนาคตนะว่ามันเป็นยังไง
เออ
ผมเอาจริงที่อยู่ในวงการมันสิ่งที่ผมรู้สึกว่าแบบว่าเคยแบบว่าคุยกันเรื่องแบบว่า ผมทนไม่ได้แล้วผมต้อง save เก็บไว้มากที่สุด
เออเออเออ
ไม่ใช่เรื่องลูกเป็นเรื่องน้องเรื่องบิ๊ก
อ๋อ
ประมาณเวลาคุย ใช่ไหมเธอจำได้ไหมที่เราอยู่
จำไม่ได้ละ
<laughs> เขาว่าจำไม่ได้อะไรเงี้ย
<laughs> มันนานมันนานมันนาน
เออ
เออ
ก็จะรู้สึกว่าแบบ
ก็คือเรื่องนั้นเรื่องเดียวที่ทำให้พี่บีรู้สึกว่าปีแตก
เรื่องเนี้ย ปีแต่เพราะว่าแบบมันบางทีมันก็เป็นเรื่องแบบ ความปรารถนาดีที่เรามีให้กับสิ่งสิ่งหนึ่งแต่ว่าคนอื่นไม่ได้มองแบบนั้นหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ แบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย
คือผมเข้าใจแหละว่าทุกคน อยากให้แบบครอบครัวเราอ่ะมันดีมันสมบูรณ์แบบอะไรเงี้ยเราก็พยายามทำอยู่ครับแล้วก็ เรารักลูก
อืม
แน่นอนไม่ต้องเป็นห่วงเลยเรื่องนี้แล้วเรารักเท่าเทียมกันด้วยผมกล้าบอก
ครอบครัวครอบครัวเรามีคิดไหมครับแบบว่าตัดปัญหาเลยไม่เอาน้องออกงานอะไรอย่างเงี้ยมันแบบเพื่อจะได้ไม่มีดราม่าเกิดขึ้นอะไรมีความคิดดังนั้นแวบมาไหม
ไม่คือถ้าจะไม่ออกงานคือลูกไม่อยากท
ไม่
เออ
ำจะไม่ได้เกี่ยวกับว่ากลัวว่าจะเป็นดราม่าคือออยรู้สึกว่า
อ๋อ
มันเป็นหนึ่งในประสบการณ์ของเขาแล้วก็เป็นโอกาสที่แบบว่าลูกค้าจะมอบให้อย่างวันนี้ที่เรามาก็คือ
อืม
โคเวก็ไว้วางใจบ้านเราให้แบบว่ามาเป็นตัวแทนของผู้ใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อืม
ก็ ถ้าเด็กยัง happy อยู่อย่างที่เห็นเมื่อกี้คือลิงโลดอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังทำได้
เออ แสดงว่าทุกงานพี่ออยกับพี่บีมจะถามน้องก่อนเลยว่าอยากมาไหมลูกอะไรอย่างนี้เลยไหมครับ
ถามทุกเช้าเลย <laughs> วันนี้พ่อจะไปทำงานนะอยากมาด้วยไหมอะไรเงี้ย
เออ มีการทำข้อตกลงกันไหมครับ
ตกลงตลอดค่ะแต่ไม่เคยฉีกสัญญาตลอด
คือแลกเปลี่ยนสิ่งของ อืม
ขึ้นไปอ่ะร้องเพลงด้วยพ่อนะ
เออเออ
อะไรอย่างเงี้ย
ได้เลยอย่างนี้ได้เลยตอนกลางคืนเดี๋ยวพรุ่งนี้มามีกับพ่อจะไปทำงานนะหนูอยากไปไหมถ้าไม่ไปบอกได้นะลูกเดี๋ยว
ได้เลย
เออเออเออ
หนูก็อยู่บ้านกับป้านุชได้อยู่กับเบบีนะไม่เอาจะไปด้วยแต่ถ้าไปอ่ะต้องถ่ายรูปนะลูกโอเค
อืม
แต่พี่ออยใจชินแต่คนเนี้ยจะดูมีกังวลอยู่บนเวทีตลอด
ไม่แต่ว่าถึงพูดอย่างเงี้ยแต่ว่าผมก็อยากจะบอกว่าอาจมันก็คงจะมีสักวันหนึ่งที่เขาบอกว่าเอ้ยไม่อยากมาแล้วแต่ถึงวันนั้นน่ะเราก็คงจะ อาจจะไม่ได้เจอกันนะอย่างนั้นก็พูดตรงนี้ได้ครับ
ถือว่าเอาอยู่เนาะสำหรับ
เอาอยู่เอาอยู่
เอาอยู่
ก็เอางี้แล้วกันขอบคุณทุกคนมากๆที่คอมเมนต์เข้ามา ทั้งให้กำลังใจนะแล้วก็ทั้งแบบว่ามีมุมแนะนำใดๆเข้ามาสิ่งที่เราคิดว่าเราควรจะปรับปรุงอ่ะเราก็ปรับไม่ใช่ว่าเราอยู่เฉยๆเราไม่ได้ทำอะไรเลยเรา
แนะนำติชม ใช่
ก็รับฟังความคิดเห็นแต่ว่าอะไรที่มันแบบคอมเมนต์แรงเกินไปแล้วก็เลยลามปามอะไรเงี้ยเราก็บางอันเราก็ต้องบล็อกไปแล้วก็เราก็คงต้องมองข้ามไปอะไรเงี้ยครับเพราะว่า อยู่ คืออยู่ในวงการนี้มานานมันไม่ได้มีคนรักเราไปหมดทุกคนอยู่แล้วอะไรเงี้ยทุกคนก็มอง
ในมุมต่าง
ในมุมต่างๆแหละก็เข้าใจ
คือณตอนนี้แต่วิธีการเป็นบล็อกก่อนสำหรับคนที่เข้ามาคอมเมนต์รุนแรงใช่ไหมครับแต่ยังไม่มีการเก็บหลักฐานเพื่อจะฟ้องร้องดำเนินคดีสำหรับตัวครอบครัวเรา
ๆอ๋อไม่มี
อ๋อยังไม่มี <laughs> ไม่ใช้คำว่ายัง
บล็อกไปเยอะไหมอะครับเพราะแบบมีแบบ
ไม่เยอะหรอกค่ะคือส่วนใหญ่ก็คือถ้าสมมติว่าเขาจั่วหัวมาแล้วมันเป็นการทะเลาะกันลงไปยาวๆอะไรเงี้ย
ไม่ อื ม
อันนี้เราอาจจะต้องแบบตัดต้นลมไปเพราะว่ามันจะกลายเป็นว่าคนเข้ามาทะเลาะกัน
ก็จะลบส่วนใหญ่
อืม
ใช่เราไม่อยากให้เขาเข้ามาถกเถียงกันอ่ะ
ไม่กลายเป็นชนวน
ใช
ใช่แล้ว
่
ดูแล้วเครียดอ่ะผมอยากให้ดูครอบครัวเราแล้วแบบมีความสุขมากกว่า
เออ
happy
ใช่ครับโอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ